สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงวัคซีนโควิด-19 กันนะคะ ข้อมูลนี้มาจากนายแพทย์สมชัย ลีลาศิริวงศ์ค่ะ และศาสตราจารย์แพทย์หญิงรวีรัตน์ ศรีชนรังสีค่ะ คงปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับวัคซีนโควิด-19 ในช่วงนี้ ค่อนข้างสร้างความสับสนให้แก่ประชาชนพอสมควร เราจึงได้รวบรวมข้อมูลและรายละเอียดที่สำคัญ เช่น ประเภทของวัคซีนต่างๆ ผลข้างเคียง ใครบ้างที่ไม่สามารถฉีดวัคซีนชนิดนี้ได้ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ค่ะ ว่าเราจะฉีดวัคซีนดีไหมค่ะ วัคซีนโควิด-19 ที่สามารถค้นพบได้ในตอนนี้ก็มีประมาณ 7 ชนิดค่ะ ก็คือ แอสตราเซเนกา ของบริษัท แอสตราเซเนกา ประเทศไทยที่นำเข้ามา ประสิทธิภาพในการทำงาน 76% อันนี้ต้องฉีด 2 โดสขึ้นไปค่ะ สำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ต่อไปซีโนแวคจากจีนค่ะ องค์กรเภสัชยกรรมของประเทศไทยค่ะ เป็นคนนำเข้ามา ประสิทธิภาพในการทำงาน 50.38% ต้องฉีด 2 โดสค่ะ สำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน นำเข้าโดยบริษัท เจนเซ่น ซีแลก จำกัด ประสิทธิภาพโดยรวม 66% สามารถป้องกันอาการป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตได้ 85% อันนี้ฉีดแค่ 1 โดสค่ะ สำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป แต่อันนี้ยังไม่ผ่านอย.นะคะ โมเดอร์นา จากสหรัฐอเมริกา นำเข้าโดยบริษัท ซิลิกฟาร์มา จำกัด ขณะนี้อยู่ระหว่างประเมินคำขอขึ้นทะเบียนกับทางอย.ค่ะ ประสิทธิภาพในการทำงาน 94.1% สามารถป้องกันอาการป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตได้ 100% จำนวนโดสที่ต้องฉีดคือ 2 โดสค่ะ สำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ภารัตไบโอเทค อันนี้จากประเทศอินเดียค่ะ นำเข้าโดยบริษัท ไบโอเจนโนเทค จำกัด อยู่ระหว่างขอยื่นเอกสารประเมินคำขอขึ้นอย.เหมือนกันค่ะ ประสิทธิภาพในการทำงาน 80.6% สามารถป้องกันการติดเชื้อรุนแรงได้ 100% ต้องฉีด 2 โดสค่ะ สำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ต่อไปเป็นสปุตนิกวีจากรัสเซียค่ะ ผู้ที่นำเข้านะคะ บริษัทคินเจนไบโอเทคจำกัด อันนี้ก็อยู่ระหว่างการยื่นเอกสาร ต่อเนื่องกับอย.ค่ะ ประสิทธิภาพในการทำงาน 91.6% จำนวนที่ต้องฉีด 2 โดส สำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเช่นกันค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ไฟเซอร์ค่ะ จากสหรัฐอเมริกา นำเข้าโดย อันนี้จะอยู่ระหว่างการเตรียมเอกสารค่ะ เพื่อยื่นขอขึ้นทะเบียนกับอย.หลังการทำบันทึก ข้อตกลงร่วมกันกับรัฐบาลไทย ประสิทธิภาพในการใช้งานนะคะ 95% สามารถป้องกันอาการรุนแรงหรือเสียชีวิตได้ 100% ต้องฉีด 2 โดสขึ้นไปค่ะ ต้องฉีด 2 โดสค่ะ สำหรับผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป อย.สหรัฐเพิ่งอนุมัติการฉีดในช่วง 12-15 ปี อาการข้างเคียงแบบไม่รุนแรงหลังฉีดวัคซีนโควิด-19 ที่พบได้บ่อยนะคะ คือ 1. อาการปวดบวม แดง คันหรือช้ำตรงจุดที่ฉีดยา 2. รู้สึกอ่อนเพลียไม่สบายตัวปวดหัวเล็กน้อย 3. มีอาการไข้ ครั่นเนื้อครั่นตัว ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและตามข้อ 4. มีอาการคลื่นไส้ แต่ถ้าหากมีอาการ คันเป็นผื่นแดงหรือลมพิษ ปากลิ้นหน้าหรือคอบวม คลื่นไส้อาเจียน เวียนหัว วูบ ความดันต่ำ หัวใจเต้นเร็ว หายใจติดขัด หอบเหนื่อย คัดจมูก พูดลำบาก ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ ก็ อย่าฉีดเข็มที่2ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นคำแนะนำจากแพทย์โดยตรง ฉีดวัคซีนโควิด-19 แล้วป้องกันการติดโควิดได้จริงหรือไม่ หากพูดถึงภาพรวมของประสิทธิภาพในการป้องกันโรคแล้ว จะแบ่งเป็น2รูปแบบคือ ประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด-19 ที่มีอาการ และประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด-19 ที่ไม่มีอาการ จึงสรุปได้ว่าในปัจจุบันวัคซีนยังไม่ป้องกันการติดเชื้อได้ 100% ผู้เข้ารับวัคซีนจึงยังอาจมีโอกาสเป็นโรคนี้ได้อยู่ เพียงแต่วัคซีนสามารถช่วยลดความรุนแรงของอาการแทรกซ้อนต่างๆ ลดโอกาสที่จะต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล และลดการเสียชีวิตได้ บุคคลที่สามารถรับวัคซีนได้และไม่สามารถรับวัคซีนได้นะคะ บุคคลทั่วไปสามารถรับวัคซีนโควิด-19 ได้ทุกคนค่ะ ยกเว้นแต่ 3 กลุ่มนี้คือกลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีโรคประจำตัว สามารถฉีดวัคซีนได้หากกำลังเจ็บป่วย หรือโรคประจำตัวกำเริบ ฉีดวัคซีนได้เมื่ออาการหายแล้ว กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังที่ยังควบคุมไม่ได้และอาการไม่คงที่ ให้ปรึกษาแพทย์ก่อน ได้แก่โรคหลอดลม โรคหัวใจ โดยสองโรคนี้หากอาการสงบ หรือคงที่สามารถฉีดวัคซีนได้ ส่วนโรคระบบประสาท ภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ เช่น ใช้ยากดภูมิคุ้มกัน คีโม อาจต้องหยุดการให้ยาบางตัวก่อนหลังหรือหลังฉีด กลุ่มที่ 3 คือ หญิงตั้งครรภ์ช่วง 12 สัปดาห์แรกไม่ควรฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 หากตั้งครรภ์หลัง 12 สัปดาห์ไปแล้วสามารถฉีดได้ ที่สำคัญหลังการฉีดวัคซีนสามารถให้นมบุตรได้ตามปกติ สรุปโดยรวมนะคะ หากพิจารณาตามเหตุการณ์การฉีดวัคซีนโควิดในปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าข้อมูลประสิทธิภาพและผลข้างเคียงต่างๆของการฉีดวัคซีนอาจจะยังไม่แน่ชัดหรือสรุปไม่ได้ 100% แต่หน่วยงานสาธารณสุขทั่วโลกก็ยังแนะนำให้เข้ารับการฉีด เนื่องจากเปรียบเทียบประโยชน์ที่ได้รับสูงกว่า